สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและวันนี้อยู่ในรายการจัด tier list ของผมเองนะครับ tier list นี้ก็จะมีหลาย tier เลยนะครับ tier แรกครับโคตรพ่อโคตรแม่ดีมากครับ tier ที่สองครับดีเยี่ยม tier ที่สามครับก็ดีนะ tier ที่สี่ครับเรียนได้อยู่ tier ที่ห้าครับไม่อยากเรียนและ tier ที่หกเอาออกไปจากหลักสูตรครับผมก็จัด tier list วิชานะครับวิชาแรกครับภาษาไทยสำหรับผมก็เรียนได้อยู่ครับไม่ได้ถึงขั้นไม่อยากเรียนแล้วก็ไม่ได้ถึงขั้นเอาไปออกไปจากหลักสูตรนะเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยครับต่อมาสังคมครับสังคมสำหรับผมนะก็ดีนะไม่อะเรียนได้อยู่สังคมก็โอเคได้อยู่ครับต่อมาการงานอาชีพครับเอาออกไปจากหลักสูตรครับต่อมาวิทยาการคำนวณครับวิทยาการคำนวณเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีผมว่าก็ดีนะมันเป็นวิชาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับผมก็ชอบนะชอบอยู่ต่อมาว่ายน้ำครับดีเยี่ยมครับผมว่าใครๆก็ชอบแหละครับว่ายน้ำเนี่ยต่อมาครับวิทยาศาสตร์ครับแต่มันมองเห็นได้แค่แค่นี้ภาพวิทยาศาสตร์สำหรับผมก็ก็ดีนะต่อมาประวัติศาสตร์โคตรพ่อโคตรแม่ดีมากครับเพราะผมชอบประวัติศาสตร์แต่แต่ว่าในเมื่อมันเป็นมีแต่ประวัติศาสตร์ไทยทั้งนั้นรัตนโกสินทร์บ้างอยุธยาบ้างผมไม่ค่อยชอบก็ดีนะต่อมาครับสุขศึกษาก็จะเรียนเกี่ยวกับเอ่อโอเคครับก็ก็ดีนะละกันต่อมาครับดนตรีครับดนตรีสำหรับผมเรียนได้อยู่ครับต่อมาศิลปะครับผมเป็นคนที่วาดรูปค่อนข้างจะใช้ได้แต่ไม่ค่อยดีขนาดนั้นและก็ไม่ค่อยแย่ขนาดนั้นก็เรียนได้อยู่ต่อมาภาษาอังกฤษครับดีเยี่ยมครับอยากฝึกภาษาครับส่วนภาษาจีนนะครับดีเยี่ยมเหมือนกันครับเพราะผมก็ชอบภาษาจีนส่วนต่อมาครับพละศึกษาโคตรพ่อโคตรแม่ดีมากครับสุดยอดวิชานี้ต่อมาครับเป็นตัวของเอ่อคณิตศาสตร์ไม่อยากเรียนครับและนี่ครับ tier list ของผมแต่ละวิชาที่ผมเรียนณตอนนี้ณปัจจุบันก็มีเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ